มาเบิ่งเพิ่นใส่ตุ่มกันนะครับพี่น้อง มาใส่ซุมื้ออยู่บ่ครับ
บ่ กำลังมา
บ่ นึกว่าแต่มาใส่ซุมื้อ เป็นตาได้บ่กะว่า
บางน้ำไม่ไหล บางหันมันถืกอยู่
บ่ ส่วนมากนี่ถืกปลาอีหยังครับ
ปลาขาวนี่ล่ะ
อ๋อ ใส่ปลาขาวบ่ ปลาขาวอีไทยตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกัน
โอ้ ครับ ช่วงน้ำขึ้นน่ะมันติดอยู่ว่าติ อันนี้ตอนนี้น้ำนี่บ่ไหลแล้วบ่ครับนี่
เซาไหล ไหลก็ไหลค่อยนะ
แต่ก่อนนี่ไหลแฮงบ่ แสดงว่าแต่ก่อนน้ำหลายกว่านี้ติซั่นนี่ โอ้ ครับ น้ำบกลงหลายเนาะ ฝนบ่ค่อยมาเนาะช่วงนี้เนาะ อันนี้เขาเอิ้นห้วยหยังก่อครับนี่ โอ้ ห้วยสำราญบ่ครับนี่ ใส่แล้วเหรอพ่อ โอ้ มันเป็นสั้นที่ลี่ลงไปเลย ห้วยสำราญนะครับพี่น้องครับ อันอยู่ในเขตของอำเภอใดครับเนี่ย โอ้ โอ้ กับวังหินบ่ครับ อ๋อ อำเภอวังหิน สิไปทางอุทุมพร
ฝั่งนี้อุทุมพร ฝั่งนี้วังหิน
โอ้ มันเป็นสะพานกั้นบ่ครับ นั่นล่ะครับพี่น้องครับ เพิ่นมาใส่ตุ่มเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ